วันนี้เรามาเรียนต่อ episode เจ็ดกันนะครับ episode เจ็ดก็คือ angry with หลักการใช้หากเราใช้กับตัวบุคคลให้ใช้คำว่า with กับ at ถ้าเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ ให้ใช้คำว่า about about เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยครับ I'm angry with you. I'm angry with you. ฉันโกรธเธอ ฉันโกรธเธอ ภาษาไทยใหญ่เกาใส่หลำไหมเฮาใส่หลำสู ภาษาพม่า งานนิ่งကိုစိတ်ဆိုးတယ်ငါနင့်ကိုစိတ်ဆိုးတယ် Angry โกรธ โกรธ ภาษาไทยใหญ่พูดว่าใส่หลำใส่หลำภาษาพม่าพูดว่าเซ็กโซเซ็กโซแดตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองจะเป็นคำถามครับ Why are you angry with me? ทำไมเธอถึงโกรธฉัน ทำไมเธอถึงโกรธฉัน ภาษาไทยใหญ่กอบสังแลไม่ใส่หลำเกาภาษาพม่ามาโลงาโกเซ็กโซดาแลคำศัพท์ตรงนี้คำว่า why ทำไม ภาษาไทยใหญ่พูดว่ากอบสังกอบสัง ภาษาพม่าพูดว่าบาโลบาพิดโลบาพิดโลแหลตัวอย่างที่สาม They were angry with the teacher. They were angry with the teacher. พวกเขาโกรธคุณครู พวกเขาโกรธคุณครู ภาษาไทยใหญ่ เสื้อเขาใส่หลำครูสอน เสื้อเขาใส่หลำครูสอน ภาษาพม่าသူတို့ဆရာကိုဒေါသထွက်နေကြတယ်သူတို့ဆရာကိုဒေါသထွက်နေကြတယ်သူတို့ဆရာကိုဒေါသထွက်နေကြတယ်คำศัพท์ตรงนี้คำว่า teacher ครู คุณครู ภาษาไทยใหญ่พูดว่าครูสอน ครูสอน ภาษาพม่าพูดว่าสยาสยาตัวอย่างที่สี่ I'm angry with my friend for lying. I'm angry with my friend for lying. ฉันโกรธเพื่อนที่โกหก ภาษาไทยใหญ่ เขาใส่ลำไว้ก็ตีเหรียญเขา เขาใส่ลำไว้ก็ตีเหรียญเขา ภาษาพม่าသူငယ်ချင်းလိမ်လို့ငါစိတ်ဆိုးတယ်သူငယ်ချင်းလိမ်လို့ငါစိတ်ဆိုးတယ်คำว่า friend เพื่อน เพื่อน ภาษาไทยใหญ่พูดว่าโอยก็โอยก็ภาษาพม่าพูดว่าသူငယ်ချင်းသူငယ်ချင်း။